ให้ไม่ตรงครับ อันนี้จะเป็นบอลบุกของชลบุรีไม่ได้ครับเอาครับมาถึงวันเดอร์ลุยส์ต่อมาที่เอเวอร์ตัน เปิดมา HEBERTY สายโอ้โหแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งโดยมามูดหนึ่งศูนย์เลยครับ โอ้โหยิงไปที่ชนคานเปี้ยงแล้วลงมานี่ตกต่อหน้าต่อตาก็เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ สำหรับเจ้าถิ่นแบงคอก
โอ้ซัดจ่อๆเข้าไปเลยครับ
บอลของแบงคอกเอากลับมาบุกใหม่นะครับ เอเวอร์ตัน หยอดขึ้นหน้ามา HEBERTY เกี่ยวไม่ติดแล้วล้ำหน้าไปแล้วครับ
วันนี้หลังของชลบุรีเนี่ยลอยสูงนะครับ
เอาครับมาดูครับลูกเตะมุมโดย HEBERTY เฟอร์นันเดสหยอดลอยๆขึ้นมาลูกนี้เลยมาแต่ก็นิติพงศ์ครับเก็บได้ไหลต่อให้กับวันเดอร์ ตกตามเล่นอีกทีครับมงออกมาเอาครับ HEBERTY เก็บได้จังหวะสวนขึ้นมาของแบงคอก HEBERTY ลากมา HEBERTY เข้าช่องมาจังหวะนี้หลุดมาทิติพันธ์ยิงโอ้โหไม่เข้าครับโอ้โหชดินออกมาเร็วนะครับทำให้ธิติพันธ์นี่ต้องเร่งยิง
ออกหลังเลย ยิงค่อนข้างเบาด้วยครับ
บอลออกซ้ายครับวันเดอร์ วันเดอร์ลากตัดเข้ามาวันเดอร์ ตามติดเลยจอดลูกนี้มาลูกรัดมงตั้งทิติพันธ์ ฟองแฮนด์บอลแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่ง HEBERTY เอาครับจะได้จุดโทษหรือจะได้ประตูแต่ที่แน่ๆเนี่ยคือ สองหนึ่ง นะครับตอนนี้โอ้โหแบงคอกได้ประตูที่ต้องการ เจสซี่เอาลูกนี้ไปให้กับทางวันเดอร์แล้วก็ HEBERTY ผมไปไหลต่อมาให้กับปกเกล้า เอาครับเล่นต่อก่อนเขาบอกว่าไม่ล้ำเดี๋ยวว่ากัน ปกเกล้าไหลมา HEBERTY แตะแล้วก็จิงลูกนี้แม่ติดเซฟของชนิน